เสียเปรียบแต่อย่าลืมว่ามันลองทีหลังนะแดดมันจะหมดแล้ว
มันก็อยู่คันคันเบิ่งตามสเกลมันก็เออแดดอ่อนลงมาจักหน่อยนี่สองร้อยห้าสิบ
ใช่ตอนนี้มันเหลืออีกสองร้อยประมาณสองร้อยสี่สองร้อยห้านี่แหละ
อืม
รอบมันก็หมุนตามแล้ว <laughs> เนี่ยดู มันเหลืออีกหน่อยเดียวก็จะถึงชายเขาแล้วเมื่อกี้เราลองอ่ะ มันต่างกันอยู่ วันนี้ต่อสาย test เพื่อจะดูว่าช่วงแดดอ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวางวายสายอะไรให้เรียบร้อยเก็บสายให้เรียบร้อย วัดอะไรวัดแอมเหรอ มันจะมองไม่เห็นหรอกความถี่มันไม่ได้นั่นน่ะ มันหลอก อันนี้ข้อไก่ครับผมข้อไก่ ตัวนี้มันจะปรับความถี่มากน้อยอันนี้จะปรับ ควบคุมโวลต์เอาก็คือถ้าเป็นมอเตอร์สองร้อยยี่สิบมันก็จะออกสองร้อยยี่สิบตลอดอย่างเงี้ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับสุดหรือว่าถอดสายนี่ออกปุ๊บมันจะไม่คุมแล้วไฟ ดี ซี เข้าเท่าไหร่มันก็จะออกเป็นเอซีเท่านั้นตามนี้
ติดอ่าคันผม ผมอยากเพิ่มอ่าเอ่อโวลต์มิเตอร์โอ้อันแอมป์อ่า
แอมมิเตอร์ใส่ตรงไอ้นี่ก็ได้ขาเข้าของตัวนี้แอมเนี่ย
อือฮึ
อย่าไปยุ่งกับขาออกเดี๋ยวมันจะเกิดสายแต่ละเส้นเดินยาวไม่เท่ากัน
อือฮึ อืมอืมอืม
เออเอาเขาเอาใส่ตรงตรงตรงขาเข้าอาจจะทำตู้เป็นแอม เป็นแอมเป็นโวลต์แยกอีกตู้หนึ่งก็ได้ตู้เหล็กเล็กๆแล้วเจาะแล้วก็เอาไฟผ่านก่อนแล้วค่อยโชว์ค่อยเอาเข้านี่
ครับ เอออาจารย์ล่ะที่ว่าเราต้องหันแต่ว่าเราอยากเบิ่งรอบมอเตอร์เราเราเราสิ